เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่เหน่ง reaction สิ่งที่รอคอยมาถึงเรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงแรกกับค่ายใหม่ล่าสุด น้อง LISA BLACKPINK กับผลงานเพลงเดี่ยว ค่ายใหม่ ทีมงานคนไทยไม่รู้ว่านักแต่งเพลงเป็นคนไทยหรือเปล่า location ประเทศไทยเยาวราชโรงหนังเก่า แล้วก็พื้นที่หลาย ๆ ที่ นะครับคนไทยด้วยกันเองต้องสนับสนุน สิ่งนี้รอคอยมานานกับซิงเกิลแรก Rockstar จะเป็นอย่างไรไปพร้อมกันโหรอ reaction มานานมากโอ้โห โคตรเจ๋ง ได้ข่าวว่า ถ่ายประมาณ 3 วันใช่ไหม ยืนเดียวเดียวเพลียวๆเลยนะ
That's my
โหเจ๋งอะเอฟเฟกต์แบบมือ โอ้โห
life, baby. I'm a
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขออนุญาต ทำไมภาพเป็น Full HD อ่ะ ไม่เป็น 4K เหรอ จริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ คลิปไม่ใช่เป็น 4K เหรอเนี่ย ตกใจโคตรพลิ้ว ตรงนี้แถวไหนเอ่ย
What you wanna do? Dipping out of big cities like a ponzu. It's a fast life, it's an attitude.
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งอะ เฮ้ยชอบ คือแบบ เฮ้ยคุณทำได้ไงอะ ทำแบบลิซ่าหยุดเวลาข้างๆลอยอยู่แล้วลิซ่าก็เต้นอยู่โคตรเท่เลยอ่ะเป็นอะไรที่ไอเดียดีมาก
Told me when to come through. Yes, yes, I can spend it. Yes.
ทำไมผมนึกถึงอีกกี้เลยอ่ะ เพลงยังโอมอะไรอย่างเงี้ยไปแบบนึกไปทางนั้นน่ะ แบบสไตล์การแต่งตัวแบบทีมงานข้างหลังเขาจะลาลิซ่าอยู่แบบแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเพลงอ่ะ ยังลาลิซ่าลาลิซ่าอยู่นะฮะเมื่อกี้
Life, baby, I'm a rock star.
เต้นมันมากสวยมาก คือช็อตเมื่อกี้ที่โฟกัสน้องไงเห็นปะ ตรงเนี้ยเฮ้ยว่าสวยวะ สวยเท่ เฮ้ยยังไม่ได้เห็นช็อตที่แบบ ใช้ลวดพันแขนนะยังไม่เห็นชุดนั้นเลยเนี่ยใช่ไหมอาจจะช่วงครึ่งหลังอะไรเงี้ยปะ ตอนนี้ยังเห็นชุดเท่ๆเลย โอ้โห ดูสิสวยอ่ะอีกครั้งนี้ เป็นการโฟกัสที่แบบ น้องนำเสนอความเป็นไทยได้ดีมากนะ เขาเรียกว่าอะไรนะจัดธีมแบบคำๆเล็กๆมีความเป็นแบบผิวคนไทยนิดๆสไตล์การแต่งตัวยีนใช้ยีนใช้อะไรแบบมีความเป็นไทยนำเสนอใช้ background ที่เป็นกรุงเทพหลายๆจุดสวยมากดูดิ สวยเท่ โอ้โหเจอช็อตนี้แบบ สวยมากแม่ เห็นชุดที่แบบใส่แบบรวดเลยมันเป็นแค่คอนเซปต์ MV เฉยๆเหรอ โอ้ยเฮ้ยเป็นรูปดาวแฮะจบไปแล้วเพื่อนๆจบไปแล้วกับการดูครั้งแรกนะครับ MV เพลงของลิซ่ากับค่ายใหม่ กับทีมงานคนไทย ชื่อเพลง Rockstar ผมบอกเลยว่า MV ทำได้ สีสันสวยแสบมาก มีความเขาเรียกว่าใช้ธีมที่แบบ สีแดง แบบเยาวราชแดงแดงแจ๋แจ๋เหลืองปี๊ดปี๊ด ถนนที่นองไปด้วยน้ำอะไรอย่างนี้ แล้ว MV ก็แบบเขาถ่ายทำดีมากมีกราฟิกแบบมือแบบแบกมาบึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บดึงภาพไปหมุนมาใช้เทคนิคของแบบกล้องอะไรอย่างเงี้ยแบบ รุ่นใหม่ๆ CG แบบมันระดับโลกเนาะ ต้องบอกเลยว่าดีมากเลยอ่ะ ชอบมากเพลงก็ น้องนำเสนอได้ดีมากเลย location ประเทศไทย มีความเป็นธีมแบบต้องบอกเลยว่าเป็นแบบแนวสกอยแนวอะไรอย่างเงี้ยชุดแบบชุดหนังชุดอะไรแต่งตัว อีกงอีกี้อะไรนึกถึงไปทางยังโอมเลย แนวนั้นเลย สไตล์นั้น แต่ดูแบบไฮโซโก้เก๋กว่า ด้วยความหุ่นดีของลิซ่า ความเต้นเก่งของน้องความสวยคมอมยิ้ม มันลงตัว น้องพยายาม present background ที่เป็นประเทศไทยให้เราได้เห็นกันเห็นไหม โรงหนังเก่าเดินผ่านเยาวราชมีแสงสีของห้างทองนู่นนี่ นะ ถนนที่เปียกน้ำมันก็เป็นแบบเหมือนเล่นแสงสีอ่ะคือดีโดยรวมออกมาสมการรอคอยนี่คือลิซ่ากับเพลง Rockstar กับค่ายใหม่เพลงโซโล่ของน้องฝากติดตามน้องด้วยฝากปั่นวิวกันด้วยตอนนี้ยอดวิวขึ้นกระหน่ำมาก ตอนที่ผม reaction อยู่7ล้านแล้วนะครับเป็น10 10ล้านแน่นอนเป็นร้อยร้อยล้านแน่นอนนะแฟนคลับลิซ่าอย่าลืมปั่นวิวฝากเหน่งคุง Channel กันไปด้วยนะติดตามกันได้นะเพลงไอดอล BNKCGM เล่นกงเล่นเกมที่นี่รีวิว แล้วเจอกัน ขนลุกคือแบบสมการรอคอยมากๆคุณเอ้ย ดี